มีไส้เดือนเหลือจากเมื่อวานอยู่ ปักเบ็ดมา3วันเนี่ยไม่ได้ตัวเลย วันนี้เลยจะเปลี่ยนแผนใหม่ เบ็ดไม่ปักละ จะใส่เป็นบั้งลันเอาครับ ดักปลาไหล เหยื่อที่จะใช้ดักเนี่ยก็ยังใช้เป็นขี้จักระเดียนอยู่เหมือนเดิม เพราะว่าหาง่าย ต้นทุนต่ำด้วย แต่เวลาใส่บั้งลันเนี่ย มันต้องใช้เหยื่อทีละเยอะครับ ไม่เหมือนปักเบ็ด ปักเบ็ดเนี่ยใช้นิดเดียว สูตรเหยื่อที่จะใช้ดักปลาไหลวันเนี้ยเราก็เอามาจากเขานั่นแหละครับ เขาแนะนำมาบอกว่าเอาขี้จักระเดือนน่ะไปสับใส่กับดินเหนียว ดินเหนียวก็หาขุดเอากับบ่อนี่แหละ ถ้าไม่ได้กลับบ้านที่หล่มสักอ่ะ ก็จะหาอยู่หากินแถวใกล้ๆนี่แหละครับ ส่วนผสมพร้อมไม่ว่าจะเป็นขี้จักระเดือน ดินเหนียว แต่ดักปลาไหลแบบเนี้ยเราไม่ค่อยได้ดักหรอกครับ สูตรเหยื่อเนี่ยก็หาเอาตามคอมเมนต์ที่เขาแนะนำเราเข้ามานั่นเอง พอเอามาผสมกันอ่ะเหมือนจะได้เยอะเลยครับ ที่ดักปลาไหลอยู่บ้านอ่ะก็เหลืออยู่อันเดียวด้วย ตั้งแต่ของปีที่แล้วนั่นแหละ นี่เหยื่อที่เราปรุงเสร็จแล้วเป็นขี้จักระเดือนผสมกับดินเหนียว เดี๋ยวจะอบไว้ก่อนครับ จะไปหาดูที่ดักใหม่ แต่ร้านปิดก่อนครับ เรามาเนี่ยมันก็ไม่ค่ำนะ แต่มันมืดเร็วเฉยๆ วันเนี้ยเลยจะได้ดักอันเดียวครับ ที่ดักอันเนี้ยเดิมทีอ่ะมี10อัน คนนั้นคนนี้ลองเอาไปดักอ่ะเหลืออยู่อันเดียวนี่แหละครับ มีอันเดียวก็ลองใส่อันเดียวดูก่อน ถ้าเกิดมันเข้าเนี่ยค่อยหามาเพิ่ม ตรงปากท่อตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ปลาช่อน2ตัวกำลังเกี่ยวกันอยู่ ตัวหนึ่งตัวใหญ่ ตัวหนึ่งตัวเล็ก เหมือนจะเป็นตัวผู้กับตัวเมียเลย เดี๋ยวจะมอยไปดักอีกทางครับ ไม่รู้จะยังอยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่เนี่ยเสร็จแล้วแน่ แต่ไม่ทันมันแล้วครับ หนีหลบเข้าไปในท่อละ เสียดายเลย เมื่อกี้เห็นนะ มันก็อยู่ไกลไป ใช้หมวกไม่ถึง รอบหน้าเนี่ยติดหน้าไม้มาด้วยดีกว่า เรารู้ที่ซ่อนพวกนายละ หลบให้ดีๆแล้วกัน เดี๋ยวเจอกันใหม่แน่ วันนี้ฝากไว้ก่อน เกือบลืมเลย เราตั้งใจจะมาใส่ปลาไหล สูตรเหยื่อดักปลาไหลเนี่ย นอกจากจะมีขี้จักระเดือน ผสมกับดินเหนียวเนี่ย คนอื่นมีสูตรอื่นแนะนำไหมครับ สำหรับสูตรเนี่ย เราก็จะเอาเหยื่อที่เราเตรียมไว้อะใส่ลงไปในผ้าเขียว ใส่ไปเนี่ยก็จะใส่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ประมาณกำปั้นเด็กน้อย ส่วนเหยื่อที่เหลือเนี่ยก็จะแบ่งไว้ใส่รอบถัดไป ที่ดักปลาไหลของเราอันเนี้ยก็จะเป็นแกลลอนครับ แกลลอนเจาะรู ปากทางเข้าอ่ะก็จะทำเป็นงาไว้ เป็นเข้าแล้วออกไม่ได้ เราก็ไม่ได้ทำเองหรอกครับ เราซื้อมาอีกทีนึง ตอนที่ตัดสินใจเอามาเนี่ย เห็นเขาไปใส่อ่ะได้ดีจัง ที่จะเอามาใส่วันเนี้ยก็จะเป็นหมายเดิมที่เราตกเบ็ดนั่นแหละครับ เอาเบ็ดล่อตั้งหลายวันแต่ก็ไม่ได้ตัว วันนี้เปลี่ยนแนวบ้าง มาใช้ที่ดักเอา ที่เขาแนะนำมา เขาบอกว่าป่ารกๆแบบเนี้ย มีน้ำนิดนึงเนี่ย ปลาไหลชอบอยู่ เราก็จัดการแหวกหญ้าเลย แล้วก็ตรงที่ปากทางเข้าอ่ะ ก็จะลูบให้มันเนียนๆ เสียดาย วันนี้เราไปดูที่ดักอ่ะ ร้านมันปิดก่อนครับ ไม่งั้นเนี่ยได้ใส่2อันละ จะได้ลุ้น2อัน พอใส่เสร็จเนี่ย ก็จะใช้หญ้าพางหน่อย นู่นแหละ มาดูทีเดียวตอนเช้า จะได้ตัวหรือไม่ได้ตัวเนี่ย พรุ่งนี้เช้าอ่ะ มาลุ้นไปพร้อมกันครับ บอกเลยรอบนี้ที่เราเตรียมเหยื่อเราพิถีพิถันมาก ก่อนจะกลับเข้าบ้านเนี่ย ขอแวะมอยไปดูปลาช่อน2ตัวนั้นก่อนครับ ว่ามันจะออกมาเล่นน้ำอีกหรือเปล่า ที่เราเห็นตอนต้นคลิปเนี่ย2ตัวตัวอย่างใหญ่ ประเมินจากสายตา2ตัวรวมกันอ่ะไม่ต่ำกว่าโลแน่ ส่วนปลาไหลอ่ะพรุ่งนี้เช้านั่นแหละครับ มาลุ้นไปพร้อมกัน พออากาศมันเริ่มหนาวเนี่ยก็ส่งสัญญาณว่าจะถึงปีใหม่ละ พอถึงปีใหม่เนี่ยเดือนกุมภาก็จะเวียนบรรจบครับ ครบ1ปีพอดีสำหรับน้ำบ๊วยเรา เอาไว้กินปีใหม่ครับ เดือนกุมภาจะได้ดองใหม่ ใครสนใจบ๊วยเนี่ยรอได้เลย